ใครที่อยากจะจำเรื่องของแผนภาพเซลล์ในชาตินี้จะไม่มีวันลืมอีกต่อไป ง่ายและเร็วดีและมีคุณภาพมาดูคลิปนี้กันค่ะ เอาละค่ะในเรื่องของการเขียนแผนภาพเซลล์นะคะเราเพียงแค่จะต้องจำคำสั้นๆง่ายๆว่า A care ค่ะง่ายและชัดเจนนะคะ A แล้วก็ care นะคะโดย A ตัวนี้นะคะมาจาก Anode ค่ะส่วน care ตัวนี้มาจาก Cathode ค่ะและอะไรเป็น Anode ปฏิกิริยานั้นต้องเป็นปฏิกิริยา Oxidation ค่ะและปฏิกิริยาใดที่เป็นแคโทดก็จะต้องเป็น reduction นะคะโดยที่แอโนดตัวนี้เนี่ยศักย์มันจะต่ำค่ะศักย์ไฟฟ้านะคะจะต่ำนะคะในขณะที่แคโทดศักย์ของมันจะต้องสูงค่ะสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำให้ได้และอยู่คู่กันตลอดนะคะนั่นก็คือเมื่อไหร่เป็นแอโนดมันมักจะตามมาด้วยออกซิเดชันครูมักจะให้นักเรียนจำว่าออกเอออกเอนะคะตรงนี้จะได้ไม่ลืมไม่ไม่ลืม <laughs> นะไม่มีรอเรือนะจ๊ะไม่ลืมค่ะและในเรื่องการเขียนแผนภาพเซลล์นะคะอย่างที่ครูบอกค่ะเพียงแค่เราจำเทคนิคว่ามันใช้ A care นะคะเราก็เอาไปใช้ได้ตลอดไปแล้วนะคะวิธีการใช้ค่ะก็คือเราไปเช็คก่อนนะคะว่าจากตัวสมการที่โจทย์ให้มานั้นเป็น แอโนด หรือแคโทดค่ะซึ่งในสมการนี้นะคะ เอฟ อี เป็น แค หรือ แอ คะ แคโทดนะคะทำไมล่ะจ๊ะเพราะว่าเลขออกซิเดชันมันลดและเป็น reduction ค่ะดังนั้นนะคะเราก็ตามสิ่งแรกเลยค่ะ A care นะคะแคโทดของเราก็จะต้องเป็น เอฟ อี ค่ะกฎง่ายๆของการเขียนแผนภาพเซลล์นะคะคืออะไรที่อยู่ใกล้กับตัวสะพานเกลือสะพานเกลือของครูก็คือตัวสองขีดนี้แหละค่ะมันจะต้องเป็นสถานะ aqueous เท่านั้น aqueous ก็ต้องแสดงไอออนค่ะตัวนี้แสดงไอออนสองบวกเราก็ใส่ไปสองบวกค่ะตัวนี้แสดงไอออนสามบวกเราก็ใส่ไปที่สามบวกจากนั้นก็ slash ค่ะและก็ slash นะคะแล้วตามด้วย เอ แอล ที่มีสถานะเป็น solid นะคะและตัว เอฟ อี ที่มีสถานะเป็น solid นะคะต้องทำหน้าแบบ solid <laughs> จริงจังด้วยนะจ๊ะ ตัวถัดไปค่ะ เราก็จะใช้หลักการเดิมนะคะ ก็คือเวลาโจทย์ให้เขียนแผนภาพเซลล์ อย่าลืมว่า E ศูนย์ต่ำหรือศักย์ต่ำหรือ oxidation จะต้องอยู่ฝั่งด้านซ้ายและ reduction จะต้องอยู่ฝั่งด้านขวา ดังนั้นถ้าโจทย์ให้สมการมา เราจะต้องเช็คก่อนนะคะว่าจากบวกหนึ่ง กลายไปเป็นศูนย์แบบนี้นะคะ มันเพิ่มหรือลดกันแน่ คำตอบก็คือลดแน่นอนค่ะ ลดนะคะ ลดแล้วจ้า reduction ค่ะ ลดและรีต่อไปนะคะ ดังนั้น reduction ในฝั่งที่ติดกับสะพานเกลือจะต้องมีไอออน และมีสถานะเป็น aqueous ค่ะ และจากนั้น slash ด้วยตัวที่อยู่ตรงข้ามมันนั่นก็คือไฮโดรเจนค่ะ อย่างหนึ่งเลยนะคะ อย่างหนึ่งเลย <laughs> ที่สำคัญในเรื่องของการเขียนแผนภาพเซลล์และบังเอิญว่าตัวนั้นเป็นแก๊ส เราจะต้องใช้ตัวเร่งค่ะ ซึ่งตัวเร่งที่เราใช้กันนะคะ นั่นก็คือตัวเร่งที่เป็นแพลตินัมค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะใช้แพลตินัมหรือธาตุ transition นะคะ เป็นตัวเร่ง การ slash ตัวเร่งนะคะ เราจะใช้วิธีการคือวรรคก่อนค่ะ วรรคก่อนแล้วก็ตามด้วย พี ที แบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ไปเขียนในฝั่ง oxidation บ้าง oxidation ของเรานะคะ ตัวที่มีประจุคือบวกสามค่ะ อยู่ฝั่งด้านของผลิตภัณฑ์ จากนั้นก็ไปเขียนที่ ซี ยู เฉยๆนะคะ ที่เป็น solid นะคะ และนี่ค่ะก็คือลักษณะของสะพานเกลือที่เราเจอในสมการ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ง่ายเกินนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอในแผนภาพที่เป็นรูปภาพแบบครึ่งเซลล์บ้าง เวลาที่เราจะเขียนแผนภาพเซลล์ เราก็ยังคงมี A และ Care อยู่ในจิตใจของเรานะคะนะ เพราะฉะนั้นค่ะวิธีการเขียนค่ะ แคโทดจะต้องเป็นตัวที่อยู่ด้านล่างค่ะ นั่นก็คือ เอ จี นะคะ ประจุของมันคือบวกหนึ่งค่ะ จากการดูเลข oxidation นะคะ และตัวนี้นะคะก็จะกลายเป็นตัวเอ่อ เอ จี เฉยๆนะคะ ฝั่งด้านขวานะคะก็จะเป็น เอฟ อี ค่ะ ซึ่งครูให้ประจุตัวนี้เป็นสามละกัน แล้วก็ slash ด้วย เอฟ อี ค่ะ และแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบเต็มเซลล์ ไอตัว A B อ่ะ อันนี้คือครู อ่ะกำหนดเองนะคะ ถ้าเกิดเราจะเขียนแผนภาพเซลล์ค่ะ เราก็ตามด้วย slash ก่อนนะคะ slash สองขีดนี้ก่อน จากนั้นค่ะ A care ค่ะ ต้องมาอยู่ในสำนึกจิตใต้วิญญาณของเรานะคะ ในเมืองทิพย์ของเราจะต้องไปเจอ A care ด้วยนะคะ นะ เราจะได้เป็นท่านเทพในระดับหนึ่งนะจ๊ะ จากนั้นค่ะเราก็ไปเขียนตัว A นะคะ ซึ่งมันอยู่ฝั่งของแคโทด ครูคะครูรู้ได้อย่างไร ครูดู ครูดู <laughs> ครูรู้ได้อย่างไรว่ามันอยู่ในฝั่งแคโทดนะคะ ในเรื่องของการเขียนแผนภาพเซลล์ของเต็มเซลล์ สิ่งสำคัญคือโวลต์มิเตอร์ค่ะ เมื่อลูกศรมันชี้ไปทางไหนนะคะ มันจะทำหน้าที่บ่งบอกว่าตัวที่ชี้ไปมันจะศักย์สูงค่ะ และเมื่อไหร่ที่มันศักย์สูงมันก็จะทำหน้าที่เป็นเป็น เป็น เป็นแคโทด และมันก็ทำหน้าที่เป็น reduction นะคะ ตัวต่อไป แอนโนด ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น B บวกและ slash ด้วย B แบบนี้ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ในเรื่องการเขียนแผนภาพเซลล์ ใครที่ยังไม่ชำนาญ ใครที่ยังไม่เอ่อได้มีประสบการณ์ในการลองทำโจทย์นะคะ ให้ดูคลิปนี้ไม่เกินกี่นาทีแล้วนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่เกิน สิบ นาทีครูรับรองว่าทุกโจทย์ในโลกของแผนภาพเซลล์เราทำได้แน่นอนค่ะ